สวัสดีครับมิตรรักแฟนบอลที่รักทุกท่านครับพบกันในการวิเคราะห์วิจารณ์ฟุตบอลในช่วงกลางสัปดาห์ประจำวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบสาม มีนาคม เกมฟุตบอลลีกหลีกทางให้ช่วงฟีฟ่าเดย์นะครับกับเกมทีมชาติที่ยุโรปนั้นเป็นฟุตบอลยูโรรอบคัดเลือกเริ่มแล้วนะครับคัด ยี่สิบสาม ทีมไปเล่นรอบสุดท้ายที่เยอรมันรวมกับเจ้าภาพเป็น ยี่สิบสี่ ทีม เริ่มด้วยคู่บิ๊กแมตช์เลยนะครับ กลุ่ม C แข่งตีสองสี่สิบห้านาที สองอดีตแชมป์โลกเจอกันครับ อิตาลีพบอังกฤษ
ทีเด็ดทุกแมตช์ แอท เอ ดี แปดแปดแปด
เล่นที่นาโปลี อิตาลีไม่ได้ไปฟุตบอลโลกครั้งล่าสุดนะครับ รอบสุดท้ายที่กาตาร์ส่วนอังกฤษผ่านเข้าไปถึงรอบก่อนรองชนะเลิศแล้วก็ไปแพ้ฝรั่งเศส หนึ่งต่อสอง เจอกัน สอง ครั้งหลังนี่อิตาลีทำผลงานได้ดีกว่าในยูฟ่าเนชั่นส์ลีกนะครับ ชนะและเสมอแต่ย้อนหลังไปก่อนหน้านั้นในฟุตบอลยูโรครั้งล่าสุดรอบชิง เจอกันนัดตัดสินแชมป์เลยนะครับ เสมอกันในเวลา หนึ่งต่อหนึ่ง หนึ่งร้อยยี่สิบ นาทีก็ยังเสมอ ดวลจุดโทษตัดสินอิตาลีเอาชนะอังกฤษได้ถึงถิ่นอิตาลีเป็นแชมป์ยุโรปทีมล่าสุดแต่ไม่ได้ไปฟุตบอลโลกรอบสุดท้าย ยังมีเกมนะครับ ไม่ได้ไปฟุตบอลโลกที่กาตาร์เมื่อปลายปีที่แล้ว แต่ว่ามีเกมยูฟ่าเนชั่นส์ลีกรวมทั้งเกมอุ่นเครื่อง โค้ชยังเป็นคนเดิมนะครับโรเบโต มานชินีแต่ก็มีการผ่าตัดทีมผู้เล่นประสบการณ์สูงๆก็เลิกลากับทีมชาติไปยังมีอยู่บ้างนะครับ อังกฤษก็ยังใช้แกเรธ เซาเกตเป็นโค้ชอยู่นะครับ แล้วก็ยังใช้ผู้เล่นชุดรองแชมป์ยูโรชุดฟุตบอลโลกเป็นแกนหลักนะครับ ภาพรวมเจอกันก็ สาม นัดหลังอิตาลีทำได้ดีกว่านะครับ แล้วก็ผลงานของอิตาลี ห้า นัดหลังสุดชนะ สาม แพ้ สอง นะครับ นัดล่าสุดอุ่นเครื่องแพ้ออสเตรีย ศูนย์ต่อสอง ส่วนอังกฤษจบฟุตบอลโลกแล้วไม่มีเกมเลยนะครับ หลังจากที่ทำผลงานดีตั้งแต่รอบแบ่งกลุ่มรอบ สิบหก ทีม แล้วก็ไปแพ้ฝรั่งเศสรอบ แปด ทีม แต่ก็เป็นผู้เล่นที่เซาเกตใช้งานมาโดยตลอดสร้างทีมมานะครับ อิตาลีนำโดยหัวหน้าทีมประสบการณ์สูงอย่างโบนุชชีปีนี้ สามสิบห้า ประเภท สามสิบห้า ยังแจ๋วนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ นัด แล้วก็ยังมีกองหลังอย่างโจลอยนะครับจากอัตแลนตาผู้เล่นหลักๆมาจากเอซีมิลาน อินเตอร์มิลาน โรม่า นาโปลี จ่าฝูงว่าที่แชมป์นะครับ แล้วก็ยังมีอย่างอัตแลนตา โตริโน ผู้เล่นที่ไปเล่นอยู่ในลีกต่างชาติอย่างจอร์จินโยก็ยังอยู่กับทีมนะครับ รวมทั้งแวรติที่เล่นอยู่กับปารีสแซงต์แชร์กแมง แนวรุกก็มีสกาแมกกาจากเวสต์แฮม รวมทั้งเคียซ่าจากยูเว่นะครับ ส่วนอังกฤษนำโดยแฮร์รี่เคนกัปตันทีมนะครับ กองหลังก็มีแม็กควาย ไควอลเกอร์ ลุคชอ ตรงกลางยังมีเฮนเดอร์สัน รองกัปตันทีมนะครับมีจูดเบลลิงแฮมมีเดคลานไรซ์กับฟิลิปส์ก็ชุดเดิมๆนะรุกนอกจากเคนแล้วก็มีกรีลิชซาก้าโฟเดนที่เติมเข้ามาคือเอวานโชนี่จากเบรนท์ฟอร์ดนะครับเกมน่าจะรู้ทันกันนะครับเพราะว่าเล่นอยู่ในลีกใหญ่ทีมหลักของยุโรปนะครับเล่นระบบเหย้าและเยือนนะครับจะมีทีมที่อาจจะสอดแทรกเพื่อเป็นแชมป์และรองแชมป์กลุ่มก็คือยูเครนกับนอร์ทมาซิโดเนียแต่ว่าสองทีมนี้อิตาลีกับอังกฤษเป็นตัวเต็งนะครับนัดแรกประเดิมนี่ถ้าโบไม่ให้ช้ำน้ำไม่ให้คุณก็อาจจะออกเสมอแต่ว่าอิตาลีน่าจะต้องการสามคะแนนซะมากกว่าเพราะว่าเป็นเจ้าถิ่นนะครับมองไปที่ผลเสมอเป็นหน้ากว้างนะครับ ศูนย์ศูนย์ หรือว่า หนึ่งต่อหนึ่ง แต่ถ้าให้เลือกทีมชนะยังมองไปที่เจ้าถิ่นครับอิตาลีมีโอกาสเฉือนชนะหนึ่งประตูคว้าสามคะแนนแรกได้ครับ
ที่เด็ดทุกแมตช์ แอท เอ ดี แปดแปดแปด
อีกคู่หนึ่งแข่งตีสองสี่สิบห้าเช่นเดียวกันนะครับไปที่กลุ่ม J บอสเนียเจอกับไอซ์แลนด์กลุ่มนี้มีทีมเต็งอดีตแชมป์ยุโรปอย่างโปรตุเกสน่าจะปักป้ายจองไว้แล้วเป็นหนึ่งในสองทีมของกลุ่มที่จะไปเยอรมันรอบสุดท้ายแต่ว่าก็ยังมีโอกาสทั้งสองทีมนะครับมีโอกาสลุ้นไปยูโรรอบสุดท้ายเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็ยังมีทีมอย่างสโลวาเกียอีกทีมหนึ่งนะครับน่าจะแย่งอันดับสองรองแชมป์กลุ่มกันเพราะว่าอีกสองทีมถือว่าเป็นทีมไม้ประดับนะครับไม่ว่าจะเป็นลักเซมเบิร์กหรือว่าลิกเทนสไตน์โดยอันดับโลกของบอสเนียห้าสิบเจ็ดไอซ์แลนด์อันดับหกสิบสามนะครับก็ถือว่าเป็นอันดับค่อนไปทางท้ายๆของทีมในยุโรปห้าสิบกว่าทีมนะครับแต่ว่าก็ยังถือว่ามีลุ้นนะครับมีลุ้นเพื่อไปยูโรรอบสุดท้ายโดยที่บอสเนียยังไม่เคยไปเลยนะครับขณะที่ไอซ์แลนด์เป็นทีมที่ถูกจับตามองมากในยุคปี สองพันสิบหก ถึง สองพันสิบแปด สองพันสิบหก ไปยูโรนี่เข้าถึงรอบแปดทีมนะครับต่อเนื่องฟุตบอลโลกปี สองพันสิบแปด ก็ได้ไปฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายด้วยนะครับบอสเนียผลงานสี่นัดหลังในเนชั่นส์ลีกนะครับมีแพ้นัดเดียวต่อโรมาเนียที่เหลือนี่ชนะสองเสมอหนึ่งขณะที่ไอซ์แลนด์ก็หมดยุคความยิ่งใหญ่ไปหลายปีแล้วนะครับ หกเจ็ด ปีแล้วก็ผลงานห้านัดหลังสุดนี่แพ้สองชนะสองเสมอหนึ่งนะครับแล้วก็ชนะสองครั้งในเกมทีมชาติยิงจุดโทษนะครับดวลจุดโทษชนะทั้งลิทัวเนียและก็ลัตเวียนัดล่าสุดนี่อุ่นเครื่องแพ้สวีเดนไปหนึ่งต่อสองนะครับโดยที่บอสเนียมีผู้เล่นที่เป็นตัวชูโรงนะครับแล้วก็เป็นหัวหน้าทีมด้วยก็คือเอเดนเชโกตอนนี้อยู่กับอินเตอร์หนึ่งร้อยยี่สิบหกนัดทำไปหกสิบสี่ประตูนะครับสามสิบเจ็ดปีแล้วคนอื่นๆของ บอสเนียนะครับก็มีโคลาซินัชจากโอลิมปิกมาร์เซยนะครับที่คุ้นกันอยู่ แล้วก็มีผู้เล่นจากลีกรองรองรวมทั้งทีมในอังกฤษก็มีนะครับเพราะว่าเป็นอันดับลีกแชมเปี้ยนชิพนะครับจากมิลานก็มีคือราเดคลูนิชนี่ก็ถือว่าเป็นตัวหัวใจสำคัญในแดนกลางของบอสเนียนะครับขณะที่ไอซ์แลนด์ของโค้ชวอสันนะครับผู้เล่นประเภท big name นั้นแทบไม่มีเลยนะครับแนวรุกก็มีอย่างฟินโบกาซันจากลิงบี้เล่นอยู่ในเดนมาร์ก สามสิบสี่ ปีแล้วนะครับนี่ทำประตูมากที่สุดในทีม สิบห้า ลูกจาก หกสิบสาม นัด มีหัวหน้าทีมอย่างรันกุดนัสซันนี่เคยเล่นอยู่กับทั้งคาร์ดิฟทั้งโคเวนทรีนะครับเล่นทีมชาติครบ หนึ่งร้อย นัดไปแล้ว ถ้าได้ลงจะนัดที่เกิน หนึ่งร้อย ตอนนี้เล่นอยู่กับอัลอาราบีในกาตาร์นะครับเปรียบเทียบผู้เล่นกันแล้วนี่มาแทบจะไม่แตกต่างกันเลย ก็เลยมองไปที่ความได้เปรียบในการเล่นเป็นเจ้าถิ่นนะครับบอสเนียน่าจะมองไปที่รองแชมป์ไว้ก่อนนะครับเพราะว่าแชมป์นั้นยกให้โปรตุเกสไปแบบชื่อชั้นและประสบการณ์นะครับมองไปที่บอสเนียมีโอกาสนะครับเพราะว่าถือว่าเจอเจอคู่แข่งในระดับใกล้เคียงกันอย่างนี้ น่าจะฉกฉวยโอกาสในการเป็นเจ้าถิ่นเอาชนะได้เพื่อ สาม คะแนนแรกนะครับเป็นสองคู่นะครับกับบทวิเคราะห์วิจารณ์ประจำวันพฤหัสบดี กลับมาพบกันใหม่ในครั้งต่อไป ขอให้ทุกท่านโชคดีครับ